คุณคือผู้ชายคนแรกเลยนะที่ทำให้ผมร้องไห้
หัตถการอะไรที่เคยทำแล้วคิดว่าไม่ซ้ำแน่นอน
อะไรก็ได้ครับที่มันเป็นที่เกาหลีผมจะไม่กลับไปทำอีก
เพราะอะไรคะ
มันเจ็บ
เจ็บขนาดไหน
น้ำตาไหลเลยแบบมันไม่ได้จะร้องไห้แต่น้ำตามันไหลเองอะเป็นแอ่งอยู่ในหูเลยครับเจ็บมาก
แล้วบอกคุณหมอไปว่าอะไรคะวันนั้น
บอกว่าคุณคือผู้ชายคนแรกเลยนะที่ทำให้ผมร้องไห้
หัตถการที่ทำแล้วไม่คิดว่าจะซ้ำแน่นอนคือ
รีจูรันที่เกาหลี <laughs> จะเป็นลม ฉีดแบบทั่วหน้า คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะที่เกาหลีหรือเปล่า แต่มันจะเป็นลม
จะเป็นลมในความรู้สึก
จะเป็นลมจริงๆ คือมันแบบ อยากจะบอกว่าไม่ไหวแล้ว แต่แบบ แต่มันก็เพื่อความสวย
มันเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเจ็บขนาดนั้นเลย ไม่รู้ว่าเพราะที่เกาหลีไหมไง แต่ไม่มีใครบอกเลยว่ารีจูรันเจ็บขนาดนั้นอะ
เหมือนโจมตีเกาหลีแต่แบบเกาหลีเจ็บจริงๆขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะมีหัตถการอะไรที่เคยทำแล้วคิดว่าตัวเองจะไม่ทำซ้ำแน่นอนไหม
Copper Bromide ค่ะ
คืออะไรคะ คืออะไรคะ
อ่าเป็น
copper bromide ไม่เคยได้ยินมาก่อน หัตถการอะไรที่ทำแล้วจะไม่ซ้ำแน่นอนคะ
ไม่เคยทำค่ะ
เฮ้ยแต่งหน้ามาปะคะ
ไม่ได้แต่งค่ะ
ทำไมผิวดีจังเลยคะ
ใช้ทรีทเมนต์เปลี่ยนผิวค่ะ ใช้มาสี่คอร์สแล้วค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้คือพักการแต่งหน้าไปค่อนข้างนานมากแล้วค่ะ ไม่ได้แต่งหน้านานแล้ว
อันนี้สามารถแปะรูปวันแรกที่แต่งหน้ามาทำงานที่ออฟฟิศได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันมีเปลี่ยนแปลงจริงๆเออหน้าแดงเลย